สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 นะคะ กุมภาพันธ์ คุณได้ 7 เหรียญนะคะส่วนเขาเป็นอัศวินถือดาบ พลังงานวันนี้ดีมากนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ น่าจะมีการปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหากันนะคะ ไม่มองว่าจะสามารถยกระดับความสัมพันธ์ได้นะ มีพลังงาน movement เข้ามาทางฝั่งเขานะคะไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ไปข้างหน้านะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ตัวคุณ 7 เหรียญตรงนี้หมายถึงความอดทนนะคะ การพยายามที่จะปลูกต้นรักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ดูแลเอาใจใส่ มีความเข้าใจกันอย่างดี มีพลังงาน retreat ตรงนี้อย่างที่บอกถ้าใครมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ มีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น choose a new direction ตรงนี้แปลว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเลือกวิธีการใหม่ๆนะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่ารับมือนะคะกับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าเป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี commitment และอย่างที่เมย์บอกว่าความสัมพันธ์มันจะไปข้างหน้านะคะ ก็อาจจะเป็นการเลือกตัดสินใจที่จะมี commitment กันนะคะ choose a new direction ตรงนี้นะ